คุยเรื่องศาสนานะครับทุกคนเป็นศาสนิกซึ่งก็มีการสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดี ทิ้งท้ายเอาไว้ในช่วงที่แล้วนะครับนมัสการพระคุณเจ้าครับที่อยากจะถามก็คือว่าทุกวันนี้บางทีเราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย ฆ่ากันตายนะฮะมีพระสงฆ์บ้างหรืออะไรบ้างที่ไปประพฤติไม่ดีจริงๆแล้ว ศาสนาเสื่อมหรือว่าคนเสื่อมขอรับพระคุณเจ้าครับ
ขอเจริญพร แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ศาสนาไม่ได้เสื่อมอะไรหรอกเพราะว่าศาสนานี่
ขอรับ
ก็เป็นหลักยืนนะมีมานาน แต่ว่าถ้าว่าเสื่อมก็คือคน
ขอรับ
มากกว่าศาสนาหมายความถึงว่า คนเนี่ย ไม่ได้นำเอาคำสอนในศาสนาเนี่ยมาใช้ อันนี้เป็นหลัก
ขอรับ
พระพุทธศาสนาหรือศาสนาทั่วโลกปัจจุบันนี้
ครับ
มีปัญหาอันเดียวอย่างเดียวกันก็คือวิกฤตบุคคลไม่ใช่วิกฤตศรัทธา
จริงๆทุกทุกทุกศาส
ทุกศาสนาเหมือนกัน
ทุกศาสนาขอรับ
ก็คือบุคคลหรือบุคลากรในศาสนาเนี่ย น้อยลง
ขอรับ
ในเมื่อประชากรเนี่ยมีเพิ่มขึ้นประชาชนมีปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกมีคนอยู่เกือบ เจ็ดพัน ล้านคนแล้ว แต่ว่า ผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาแนะนำสั่งสอนศาสนาเนี่ย ก็ยังมีจำนวนเท่าๆเดิมเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดวิกฤตบุคคลขึ้นมา
ขอรับ ครับ
นั่นก็คือการที่จะ เข้าถึงประชาชนได้ทั่วทุกแห่งทุกมุมโลกเนี่ยก็ไม่เพียงพอเพราะนั้นภาระหนักมากของนักการศาสนานักเผยแผ่ศาสนาโดยเฉพาะในพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเราเนี่ยก็ พบวิกฤตอันนั้นก็คือวิกฤตบุคคล เนี่ยพระไม่พอใช้
ขอรับ ครับ
พระไม่พอที่จะดูแลวัดต่างๆ
ขอรับ
จริงๆแล้วเนี่ยวัดในประเทศไทยก็ร้างเยอะนะแต่ว่าก็เกิดขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยวัดในประเทศไทยเกิดขึ้นวันละหนึ่งวัด
ขอรับ อื
นะวันละหนึ่งวัด
ม ขอรับ
ถ้าโดยสถิติแล้ววันละหนึ่งวัด
ครับ
แต่ว่าพระที่บวช ก็มีมากขึ้นถ้าตัวเลขมีมากขึ้นกว่าสมัยเมื่อห้าปีสิบปีนะ
ขอรับ ครับ
แต่ว่าจำนวนพระที่บวชแล้วอยู่จะรักษาวัดอยู่ช่วยกันรักษาศาสนาเนี่ยก็น้อยลง ไม่พอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตบุคคล
ขอรับ ขอรับ
โดยเฉพาะบุคลากรในพระพุทธศาสนาคือพระสงฆ์
ครับ
ส่วน ชาวบ้านญาติโยมเนี่ย ถ้าจะมองกันโดยทั่วๆไปเนี่ยเข้าวัดมากขึ้น
ขอรับ
ทำวัดสวดมนต์กันมากขึ้นอะไรขึ้น แต่ว่าการเข้าวัด อาจจะไม่ถึงวัด เข้าวัดเพียงทำพิธีกรรมเข้าวัดเพียงเพื่อ
ขอรับ
เอ่อ ผิวเผินอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ก็เป็นวิกฤตอันหนึ่ง
ขอรับ
นะแต่ว่าก็สามารถแก้ไขได้นะ
ครับ
อันนี้ก็ก็ไม่น่าตกใจอะไรมากแต่ว่าที่น่าจะแก้ไขปรับปรุงกันก็คือวิกฤตบุคคลเนี่ยทำยังไงเราจึงจะสร้างบุคลากรให้เพียงพอกับประชาชน
ครับ ครับ ขอรับ
เนี่ยในการเผยแผ่ศาสนา
ครับ
สร้างบุคลากรคือพระสงฆ์เนี่ยให้มีตามวัดต่างๆมีจำนวนเพียงพอไม่ใช่วัดละรูปสองรูป
ขอรับ ขอรับ
อย่างสมัยปัจจุบันนี้นะในชนบทก็มีน้อย
ขอรับ ครับ
เพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เป็นวิกฤตอยู่
มองด้วยความรู้สึกของผมเนี่ยชอบชอบสร้างสร้างวัตถุฮะแต่ว่าสร้างคนนี่อาจจะน้อยไปนิดหนึ่งผิดถูกไม่แน่ใจแต่เป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในกราบนมัสการพระคุณเจ้าในตอนท้ายขอรับอยากจะให้สิ่งที่เราได้สนทนากันในวันนี้มีการขยายผลลักษณะไหนเพื่อที่จะได้แต่งแต้มเติมพื้นที่แห่งธรรมให้เกิดขึ้นในใจคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกขอรับ
ขอเจริญพร โครงการ อุปสมบทหมู่ก็ดีหรือว่าบวชอุบาสิกา แก้วนออ่อนก็ดีเป็นโครงการเพื่อเสริมกำลัง ให้แก่พระพุทธศาสนาโดยภาพรวม เพราะว่าการที่จะสร้างบุคลากรในพระพุทธศาสนานั้น ก็สร้างได้ด้วยการบวช
ขอรับ
สมัยพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการบวชนี้ ด้วยเหตุดังนี้การบวช ทุกๆครั้งที่ผ่านมาตามโครงการ
ขอรับ
ก็เป็นโครงการที่ดีก็สนับสนุนมาโดยตลอด เอ่อ การที่เราจะสร้างคน
ขอรับ
นะเพื่อพระพุทธศาสนา
ขอรับ
ไม่ใช่อยู่ที่แค่แนวคิดหรือว่าคำพูดว่าเออพระพุทธศาสนาเราวิกฤต วัดเรามีวัดร้างพระพุทธศาสนาเราแย่แล้วอะไรต่างๆคำพูดเนี่ยไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้
ครับ ขอรับ
ต้องมีการกระทำอย่างที่ผู้ร่วมรายการนี้ได้บอกไปแล้วว่า เอ่อเป็นโครงการที่ดีเยี่ยม แม้แต่ต่างประเทศเขาก็ชื่นชมยินดี
ขอรับ
เพราะนั้นในฐานะที่เอ่อเป็นพระก็ดีหรือว่าเป็น พุทธศาสนิกชนก็ดีเนี่ย ถ้าหากว่าเห็นดีเห็นงามด้วยเราก็มามาช่วยกัน
ขอรับ
นะสำคัญว่าตอนนี้เราต้องช่วยกันช่วยพระศาสนา ช่วยพระศาสนาใครบวชได้ก็บวช ใครบวชไม่ได้ไม่เป็นไรให้การสนับสนุนส่งเสริม ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อุปสรรคปัญหาอันหนึ่งก็คือคำพูดขัดแย้งคำพูดที่ไม่เห็นด้วย ซึ่งเราก็ไม่อยากจะห้ามหรือห้ามไม่ได้เป็นความคิดของแต่ละคนแต่ว่า ลองมาคิดให้ลึกๆกันแล้วกันว่า พระพุทธศาสนาเนี่ย ที่เราอยู่รอดปลอดภัยมาได้ตั้งแต่สมัยพุทธเจ้ามาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะอะไร
ขอรับ
ถ้าหากว่าเราสาวให้ลึกไปจริงๆเราจะเห็นว่า อยู่ได้ด้วยอาศัยศาสนทายาทถ้าเราไม่สร้างศาสนา ศาสนทายาทกันเราสร้างให้มากพอ กับจำนวนประชากรประชาชนที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
พระพุทธศาสนาของเราก็จะ มีวิกฤตอย่างนี้แล้วก็จะหนักมากขึ้นจะขาดบุคลากรมากขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราสนับสนุนโครงการอย่างนี้เราก็จะได้บุคลากรเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือความรุ่งเรืองของพระศาสนาก็จะมีมากขึ้นขอเจริญพร
ครับ